กล่าวเล่าถึงยุคโรจน์รุ่งครั้งกรุงศรี เรืองทวีมากแขกเรือท่องเรือผ่าน อาคันตุกะสารพัดผลัดชาติพันธุ์ ปฏิสัมพันธ์ผ่านการค้าราชธานี แต่งกำปั่นผันสินค้าสู่ท่าสยาม จีนฝรั่งทั้งแขกจามทุกถิ่นที่ ต่างลงหลักปักฐานประดามี ตั้งสถานีเวียนเงินตรานับค่าอนันต์ อีกชาติฝรั่งจากถิ่นกังหัน Hollanda รุกการค้าจากปัตตเวียชวานั่น กองเรือใหญ่เกรียงไกรและครบครัน Dutch East India นามนั้นพลันระบือ ณเกาะเมืองที่ริมสายเจ้าพระยา คลังสินค้าหมู่ชาว Dutch จำหลักชื่อ VOC เด่นแจ่มจับดังคำลือ ด้วยฝีมือการพาณิชย์คิดการไกล เข้าผูกขาดตลาดราคาค้าหนังสัตว์ ด้วยวีรกรรมเด่นชัดสร้างสมไว้ แต่งเรือรบปราบหัวเมืองทั้งน้อยใหญ่ เจ้าแผ่นดินพอพระทัยในความดี หลากโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของชาว Dutch หมุนเวียนผลัดสร้างสัมพันธ์แก่กรุงศรี พาสินค้าวิทยาการพาณิชย์นาวี ผ่านนาทีสู่กรุงสยามอยุธยา ขอเกริ่นนามนายแพทย์ใหญ่ไครสแบลดเฮก ผู้สร้างเสกจานบันทึกให้ศึกษา จดหมายเหตุมากเอกสารพรรณนา ล้ำคุณค่าต่อประวัติศาสตร์ของชาติไทย ให้อนุชนรุ่นหลังฟังวิพากษ์ ปราศจากมายาคติมาเจือไว้ ฉากกรุงศรีที่ซ่อนเร้นและเป็นไป เชิญทัศนาได้ในยุคทองของอยุธยา